ก็สวัสดีครับ เจอผมการนะครับ วันนี้ผมได้ห้าพยัคฆ์นะครับรวย อ่าห้าพยัคฆ์รวยชนะจนนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็ดูครับได้ก็ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดองค์นะครับ ก็วันนี้ก็จะเปิดสักสามรุ่นเนาะว่าเราจะได้รุ่นอะไรครับ จะได้เนื้ออะไรนะครับลงยาอะไร นะครับ ก็ มาเปิดกันเลยครับว่าอันแรกนะครับจะเป็นอะไรครับ เหรียญแรกครับ หน้ากากทองนะครับ รายการที่หก อ๋อเป็นเนื้ออัลปาก้า หน้ากากทองทิพย์นะ ก็ สวยอยู่ครับ นี่ครับ เนื้ออัลปาก้าครับหน้ากากทองทิพย์ ลังหนึ่งครับมีอยู่สี่องค์นะครับ สี่องค์ครับก็ถือว่าโอเคครับ ดูเลขโค้ดกันครับว่าเลขโค้ดอะไรครับ ขออนุญาตใช้กล้องนะครับก็ มันไม่ชัดครับ หนึ่ง สองแปดศูนย์นะครับ น่าจะชัดนะครับหนึ่งสองแปดศูนย์นะครับ เลขโค้ด ต่อไปครับ เอา ต่อไปครับองค์มุมแล้วกันนะครับ มุมบน มาดูกันครับว่า จะได้เนื้ออะไรนะครับ มาเปิดเลยครับ รายการที่สองนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับส่อง สร้างซ่องเหรียญในหนึ่งหลังนะครับ จะได้ซ่องเหรียญนะครับ จำนวนเท่ากับเนื้อเงินเลยนะครับ หน้ากากเงิน ก็สวยครับ สวยอีกแล้วครับ เลขโค้ด แปดห้าศูนย์ ถ้าไม่ถ้าเห็นไม่ผิดนะ มาครับมุมบนแล้วมามุมล่างมาครับว่า มุมล่างจะได้เนื้ออะไรครับ รายการที่ยี่สิบครับ เนื้อทองแดงผิวไฟครับ ลงยาจีวร ลงยา ครอบนะครับ นี่ครับ เลขโค้ด เลขโค้ด สามหนึ่งสามหนึ่งนะครับ เลขโค้ดเบิ้ลนะครับ เลขโค้ดสวยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็มีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับ สามเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งครับ คลิปนี้ครับถึงหนึ่งร้อยซับครับ คลิป ผู้ติดตามนะครับหนึ่งร้อยคน ก็ คลิปนี้ครับยี่สิบไลค์นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สามก็พิมพ์มาครับว่าอยากได้ครับ เราจะมาจับฉลากกันครับว่า ใครจะได้นะครับ จะแจกองค์นี้นะครับ นี่ครับ เลขโค้ดซ้ำหนึ่งซ้ำหนึ่งครับ ทองแดงผิวไฟครับ ก็ถ้า ยัง ถ้าขายหมดนะครับ ก็อาจจะแจกองค์เดียวครับ แต่ถ้า เงื่อนไขครบก่อน ที่เหรียญจะปล่อยหมดนะครับ แบ่งปันหมด เราก็ จะมาแจกรางวัลเพิ่มนะครับ จับฉลากแจกกันครับว่า ใครจะได้ไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ให้กิจกรรมนี้ผ่านนะครับ เราได้มา แจกกันต่อนะครับ เนี่ยต่อไปนะครับจะมีรุ่นอะไรมาก็ คอยรับชมนะครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กิจกรรม ผ่านเร็วๆครับ สวัสดีครับ